ผมไม่น่าไปเชื่อกูรูทำ Content ว่าทองจะขึ้นหรือลงเลย ซื้อขายทองจนหมดตัวแล้ว
คุณกำลังโดน Content ปั่นหัวเรื่องราคาทองอยู่หรือเปล่า เคยสังเกตไหมครับ เวลาเราเสพข่าวการลงทุน โดยเฉพาะทองคำเรามักจะเจอสถานการณ์ซ้ำๆที่น่าแปลกใจอยู่ 2 แบบ 1. ภาวะตลาดกระทิง หรือเวลาทองขึ้น ทันทีที่ราคาทองพุ่งทะยานไม่หยุด สื่อทุกช่อง กูรูทุกสำนัก จะพร้อมใจกันโหมกระหน่ำทันที เช่นหัวข้อ มาแล้ว สัญญาณชัด ทองจะไป 5,000 ดอลลาร์ หรือบาทละแสน วิเคราะห์ 5 ปัจจัยทำไมทองคำคือหลุมหลบภัยแห่งทศวรรษ สงคราม เงินเฟ้อหนี้สหรัฐ ทุกอย่างหนุนทอง ใครไม่มีติดพอร์ตคือพลาด ขบวนสุดท้ายแล้ว บทวิเคราะห์เหล่านี้จะฟังดูสมเหตุสมผล100%พวกเขาจะเชื่อมโยงทุกเหตุการณ์ในโลก เพื่อบอกว่า นี่ไง บอกแล้วว่าต้องขึ้น บรรยากาศจะเต็มไปด้วย FOMO หรือความกลัวตกรถ คนที่ไม่เคยสนใจทองก็เริ่มอยากซื้อ คนที่มีอยู่แล้วก็ไม่อยากขาย เพราะมันจะไปต่อ 2. ภาวะตลาดหมี หรือเวลาทองลง แต่ทันทีที่กราฟกลับหัว ราคาทองเริ่มดิ่งลง กูรูกลุ่มเดิมหรือกลุ่มใหม่ ก็จะกลับลำทันควัน จะออก Content เรียกยอดเช่น จบสิ้นแล้วฟองสบู่ทองคำแตก หมดราคาแล้วแค่กระแสปั่น วิเคราะห์ 3 เหตุผลทำไมทองคำไม่ใช่สินทรัพย์ปลอดภัยอีกต่อไป คนแห่เทขาย นักลงทุนหนีจ่าย คาดดิ่งนรก บทวิเคราะห์ตอนนี้ก็จะฟังดูสมเหตุสมผล100%เช่นกัน พวกเขาจะบอกว่าเศรษฐกิจกำลังจะดี ดอกเบี้ยจะขึ้น คนเลิกกลัวสงครามแล้ว บรรยากาศจะเต็มไปด้วย FUD หรือความกลัว คนที่เพิ่งซื้อไปตอนแพงเพราะ FOMO ก็จะเริ่มทนไม่ไหว และยอมแพ้ขายทิ้งที่จุดต่ำสุด แล้วความจริงคืออะไร ความจริงที่เจ็บปวดก็คือ Content ส่วนใหญ่วิ่งตามราคาครับ ไม่ใช่นำทางราคา หน้าที่ของ Content คือสร้าง engagement เรียกคนมาอ่านมาดูเยอะๆ ไม่ใช่ทำให้คุณรวย หัวข้อข่าวที่บอกว่า ทองอาจจะขึ้น 20%หรือลง 10%ก็ได้ ต้องรอดู ไม่มีคนอ่านครับ เหมือนเพจผมเวลาเตือนก็โดนด่า แต่หัวข้อทองพุ่งทะลุ 60,000 หรือร่วงนรกไปบาทละ 20,000 คนแห่กันคลิกแน่นอน สื่อและผู้รู้จะหาเหตุผล หรือฐานที่เหตุผลมาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว เพื่อให้ดูเหมือนว่าพวกเขารู้ล่วงหน้า และเมื่อคุณเสพ Content เหล่านี้ซ้ำๆ อารมณ์ของคุณจะถูกปั่นไปตามราคาที่ขึ้นลง คุณจะถูกกระตุ้นให้ซื้อตอนที่ทุกคนโลภหรือราคาแพง และถูกบีบให้ขายตอนที่ทุกคนกลัวหรือราคาถูก แล้วเราควรทำยังไงคำตอบคือ อย่าไปเชื่อที่สื่อเขาปั่นกัน พอพวกนั้นปั่นเวลากระแสหมดก็หายตัวตนไปเล่นเรื่องอื่นแทน ไม่รับผิดชอบต่อ Content ที่คุณเผลอไปเชื่อแล้วติดดอยขาดทุน
เลิกพยายามคาดเดาอนาคตจากข่าวรายวัน เลิกอินไปกับ Content ที่สลับไปมา สิ่งเดียวที่คุณควรโฟกัส และเป็นสิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้ 100%ก็คือ การบริหารความเสี่ยงหรือ risk management แทนที่จะถามว่าพรุ่งนี้ทองจะขึ้นหรือลง ให้เปลี่ยนคำถามเป็น 1. ถ้าฉันจะซื้อ ฉันจะซื้อเท่าไหร่ ถ้ามันลงแรงจะไม่เครียดไม่ panic position sizing 2. ถ้ามันผิดทาง ฉันจะยอมแพ้ที่ตรงไหน จะตัดขาดทุนตรงไหน stop loss 3. ถ้ามันถูกทาง ฉันจะแบ่งขายทำกำไรตรงไหน take profit 4. ในภาพรวม ฉันควรมีทองคำกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตทั้งหมด เพื่อให้ฉันนอนหลับสบาย ไม่ว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่ คนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวไม่ใช่คนที่
I shouldn't have
ทายถูกทุกครั้ง
Content gurus
เพราะมันเป็นไปไม่ได้
would go up
แต่คือคนที่จัดการตอนที่ตัวเองทายผิดได้ดีที่สุด